เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเช้าของวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มาดูตะวัน ขึ้น ตะเวนขึ้นยามมื้อเช้า ที่วัดโศกลวก ตำบลหนองยาขาว อำเภอสีคิ้ว นครโคราช โบสถ์ของพระอาจารย์ วันนี้มาช่วยงาน งานปฏิบัติธรรม ของพระอาจารย์วาสนา เป็นพระเถระ ที่อยู่อำเภอสำโรง บ้าน โนนสูงแกกน้อย เป็น สาธรรมิก เหมือนพี่น้องเคยบวชด้วยกันตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นสามเณร แล้วก็ต่างคนต่างสร้างบุญบารมี ท่านมาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมาเยี่ยมก็มีแต่ป่า ห้าปีผ่านไปมาเยี่ยมตอนนี้ท่านกำลังจะสร้างโบสถ์ และปรับภูมิทัศน์วัด โบสถ์สวยงามมาก ใหญ่ด้วยและก็ถมที่ หาได้ยาก ดูตะวันขึ้นตอนเช้าด้วยความสดใส ทำจิตใจเบิกบาน มาร่วมงาน ปฏิบัติธรรม กรรมฐาน แล้วก็ สมโภชพระประธานในอุโบสถ ในศาลาหอ สวดมนต์ของท่าน ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ภาคอีสาน ที่ลงจาก ที่มาจากอุบลมาสะสมสร้างบารมี มาสงเคราะห์ญาติโยมที่ สถานที่แห่งนี้ ก็ถือว่า จะมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งองค์หนึ่งเกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่าย มีครูบาอาจารย์จำเป็นร่มโพร่มชัย เพื่อจะเป็นที่พึ่งของญาติโยม การที่ท่านมาปรับภูมิทัศน์สร้างวัดสร้างวิหารสร้างโบสถ์ ก็เพื่อจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ สะสมบารมี สร้างคุณงามความดี ไว้ในสถานในศาสนา ถ้าขาดครูบาอาจารย์เป็นผู้ชักนำดูแลนำพา ญาติโยมทั้งหลายบางทีก็ไม่สามารถที่จะ ได้ทำบุญกุศลเช่นนี้ อาจจะไปทำกับที่อื่น แต่ที่ตรงนี้ถือว่าเขาได้ทำเองบ้านโศกลวก เป็นที่ กำลังพัฒนา ครูบาอาจารย์ ที่มี บุญบารมีมาสงเคราะห์ญาติโยม น่าชื่นชมยินดีอนุโมทนา ถือว่าคนเราเกิดขึ้นมามีชีวิตอยู่ เกิดมานี่คือเจ้าวาดท่าน อาจารย์วาสนา เสมือนน้องชาย ที่ได้เคยบวชร่วมกันเป็นลูกหลานของหลวงพ่อ ผิน พระครูโสภิตประภากโร ท่านเป็นคน ง่ายๆ โบราณสักหน่อย หน่อยๆมี ใจ เสียสละจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง อำเภอสำโรง มาเพื่อจะสร้างสมบุญญาบารมี สะสมคุณงามความดี เพื่อญาติเพื่อโยมทั้งหลาย อาทิตย์อุทัยขึ้นวันใหม่ ความงดงาม เสมือนวัดแห่งนี้ เมื่อก่อน ที่อาตมา ที่ข้าพเจ้ามาสถานที่นี้ก็ ถือว่าเป็นป่า ยังเป็นป่าที่ ดูไม่ได้เท่าไหร่ ตามที่ญาติโยมพูดกันก็มีครูบาอาจารย์มาอยู่หลายคนหลายท่าน แต่วัดก็ไม่สามารถที่จะ เจริญงอกงามไปได้ แต่พอดีมีอาจารย์วาสนามาอยู่ สุดท้ายตอนนี้ก็ถือว่าวัดวาอารามมีความเปลี่ยนแปลง ญาติโยมก็สรรเสริญกล่าวถึงคุณท่าน ว่าเป็นพระนักพัฒนามีญาติโยมหลายๆทิศทาง มาร่วม สนับสนุน เหมือนกับสร้างวิหารสร้างโบสถ์ ก็หมดไปแล้วสี่ล้านกว่าบาทใช้เวลาสาม สามปี สามปีสี่ล้านกว่าบาท ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ที่จะมีศรัทธาน้อมนำเอาปัจจัยเงินมาถวาย ก็ต้องเกิดจากบุญและศรัทธาในตัวของพระอาจารย์ถึงจะทำได้ และก็เป็นบุญของญาติโยมสถานที่นี้ที่มีครูบาอาจารย์ ได้เสียสละตนเองจากบ้านช่องห้องหอ จากหมู่คณะที่อยู่ร่วมกัน ได้มาอยู่ในสถานที่นี้ เพื่อได้สะสมคุณงามความดีบารมี ได้มา พาญาติโยมทั้งหลาย ได้สะสมคุณงามความดีสร้างบารมี มันเป็นบุญของญาติของโยมท่านมาอยู่ก็มาสร้างกำแพงวัดหอระฆัง แล้วก็พาญาติโยม เททองเหลืองหล่อพระไว้ในพระศาสนาให้คนทั้งหลายได้กราบไหว้สักการะบูชา ถือว่าเป็นความมั่นคงของพระศาสนาซึ่งมีวัตถุ ถาวรวัตถุมีพระพุทธรูปตัวแทนสมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดถึงการที่มาสร้างโบสถ์อันจะเป็นการทำให้เกิด องค์พระภิกษุผู้อยู่ในพระศาสนาสืบไป ถ้าหากว่าไม่มีบุญบุพเพ ต่อกันก็คงจะไม่ได้มาพบเจอและ มายินดีชื่นชม กับคุณงามความดีและบารมีของท่าน แต่หากว่าจิตใจ ไม่มีบุญตกสนต่อกัน คนมากคนหลายคนบางคน นานาจิตตังบางคนเห็นแล้วอาจจะติฉินนินทา มีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น แต่ผู้มีบุญบุพเพด้วยกัน เมื่อเห็นแล้วก็ย่อมมีความ ชื่นชมยินดีปรีดา พลอยยินดีกับท่าน พลอยยินดีกับ ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ที่มีครูบาอาจารย์ ผู้เสียสละเป็นพระหนุ่มน้อย ยังไม่ได้เคยที่มีครอบครัว เรียนจบปริญญาตรี ถือเก่งภาษาด้วย เมื่อก่อนเคยมาท่านเคยพูด ว่า อยากให้ กับผมเมื่ออาตมามาอยู่ตรงนี้ท่านจะไป อบรมพระธรรมทูตเพื่อจะไปเผยแพร่ต่างประเทศ เพราะท่าน เก่งภาษารู้ภาษา มีความฉลาดมีปัญญา แต่สุดท้าย เพื่อความเห็นใจญาติโยมที่มีญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ สนับสนุนอ้อนวอนยกมือกราบไหว้ น้ำตาไหล อยากให้พระอาจารย์อยู่ ถึงลำบากสักหน่อยแต่ญาติโยม ไม่มากสมัยนั้นก็เขาก็มีความรัก และหวังฝากผีฝากไข้ ท่านจึง เปลี่ยนความคิดจากที่จะไปอบรมพระธรรมทูตเผยแพร่ต่างประเทศที่ตนเองมีความรู้ ความสามารถด้านภาษา ก็มาเปลี่ยนว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์วัดแล้วก็ ริเริ่มในการก่อสร้างเสนาสนะ ศาสนาวัตถุ ห้าปีผ่านไป เมื่อกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ก็ถือว่าเห็นบุญบารมีของท่านปรากฏ และก็ญาติโยมทั้งหลายชื่นชมยินดี ปรีตามีความพอพอใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดวาอารามแห่งนี้ และก็มีพระสงฆ์เมื่อก่อนตอนมามีพระอยู่กับท่านแค่รูปเดียว แต่ตอนนี้ก็มีพระอยู่เยอะพอสมควร มาอยู่กับท่าน ถือว่าเป็นบุญวาสนาบุญญาบารมี อันได้สะสมคุณงามความดี มาร่วมกันถึงได้มาดูอยู่ด้วยกันได้ ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกส่วนกับท่านพระอาจารย์และญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วม สะสมคุณงามความดีสร้างบารมีกับท่าน เพื่อให้ก่อเกิด ศาสนวัตถุ เพื่อเป็นหลักฐานในการค้ำชูดูพระศาสนาสืบไปว่า พระศาสนาพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ประกอบในการค้ำชูดูแลศาสนาก็มี ศาสนวัตถุ นี้แหละเป็นหลัก อันเริ่มต้นเพื่อเป็นหลักฐานสืบไปในภายภาคหน้า ร้อยปีพันปีสองพันปีสามพันปี เลขนอกจากนั้นก็เป็นศาสนธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าซึ่งมีครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูป ท่านได้นำมากล่าวมา แสดงมาเผยแพร่คำสอนพระพุทธเจ้า ให้เกิดก้องดังกังวานให้บุคคลรุ่นหลังได้เดินตาม ปฏิบัติตาม ศาสนธรรม และต่อไปก็เป็นเรียกว่า ศาสนพิธีพิธีกรรมในทางพระศาสนาเช่นที่เดินทางมาวันนี้ ก็จะมีพิธีวันนี้ก็มีการ แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองพรุ่งนี้ก็มีการเทศน์พระเวสสันดรหลังจากนั้นก็ บวชชีพราหมณ์ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ถึงวันที่เก้าก็มีการสมโภชพระประธานฉลองในการทำคุณงามความดีสร้างพระประธานสำเร็จ นี่เรียกว่าศาสนาพิธี เพื่อจะนำชุมชนบุคคล เข้าสู่ศาสนาวัดวาอารามบางทีคนก็ชอบในการ สวดมนต์เจริญมนต์บางคนก็ชอบ นั่งภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม นานาจิตตังจิตคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเข้าใจจริงๆแล้ว ทุกสิ่งอย่างก็ถือว่าเป็นหนทางนำไปสู่ความสุข นี้เรียกว่าศาสนาพิธีเพื่อจะดึงคนเข้าวัด สุดท้ายก็เรียกว่าศาสนบุคคล เมื่อมีศาสนพิธี เมื่อมีกิจกรรมในวัด เมื่อมีการสร้างเสนาสนวัตถุสุถุ เมื่อมีการแสดงธรรม คนก็ย่อมมา ศาสนบุคคลก็ต้องอาศัย ศาสนพิธีหรือเสนาสนวัตถุการก่อสร้าง หรือศาสนธรรมการประกาศธรรมถึงจะนำบุคคลนั้นมาได้ เพราะฉะนั้น สี่อย่างนี้เป็นหลักค้ำชูดูแล เพื่อเจริญงอกงามในภาษาของพระศาสนาและก็ เพื่อสืบศาสนาให้ลูกหลานผู้เกิดมาทีหลัง เขาได้ เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตาม อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรจะเข้าใจ ขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ รับอรุณเช้า วันที่ วันที่ห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูตะวัน อุทัย เกิดขึ้นมีความงดงามที่ อำเภอสีคิ้ว วัดโศกลวกพระอาจารย์ วาสนา ขออนุโมทนา ในการที่ท่านได้ทำคุณงามความดีในศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างสาธุ